จ๊ะเอครับ นี่รถใครนี่ ทอทงฮานามินั่นเอง โอ้ใจเย็นลูกเป้ใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้ มาวิ่งกับใครเนี่ย สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ว้า เอ้ยได้ยางใหม่เหรอ กี่เส้นเนี่ย กี่เส้น ฮะ สองเส้นเองยางใหม่สองเส้นเอง โอ้ นึกว่า6เส้น ได้วันละกี่เที่ยวเนี่ย
ถามโต
ฮะ วันละ17
เจ็ดกว่าแล้ว
โอ้แจ๋วอยู่ มาวิ่งกี่วันละ
เพิ่งมาเดี๋ยวมาเนี่ย
เพิ่งมาวันนี้
ได้สองเที่ยวเอง
โอ้เพิ่งได้2เที่ยว โอเคโอเค ลุยลุย เสียตินครับ ส่งรถมาวิ่งกับชายใหญ่ นี่ครับ SK 140 Super XM ขับโดยจานุครับผม โอ้ไหวฟืดฟาดฟืดฟาดเลย ลมแรงตรงนี้ งานใหญ่ครับ ประมาณ 30,000 เที่ยวครับ ไป สุดจัดเลย 30,000 เที่ยว วิ่งไปเถอะ วิ่งยาวเลยครับ สงสัยเสียตินนี่เอารถมาวิ่งอยู่นี่ยาวเลยนะ โอ้สงสัยจะไม่ขุดดินแล้วมั้งนี่ โอ้ ดินค่อนข้างจะเปียกครับ นึกว่าจะเอา200มาขุดนะครับ แต่140ก็ตักทันอยู่นะ3 วันออกครับเงิน3 วันออก เที่ยวละ100เท่าไหร่นะ195หรือ175นี่แหละ ไม่แน่ใจลืม ถือว่าได้ราคานะ ไปกลับประมาณ9 กิโลครับ ใส่ดินไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นี่ใส่แบบแนวยาวครับผม อู้ รถใครนี่ เอ๊ะคันนี้คุ้นๆไหม ใช่คู่หูเสียบอยหรือเปล่าที่ วิ่งกับเสียสุนน่ะใช่ไหมคันนี้ วินตาลน่ะ ใช่หรือเปล่า เขียวโกเบ ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะรถใคร เราก็ไม่รู้ครับ แต่สวยดีครับบังฝุ่นโหดมากเลย เมกาครับ JO84 จานุนี่สงสัยจะตากไม่ได้หยุดเลยเนี่ย ถ้าเอา200มาตักนี่สบายเลยครับจานุนี่ นอนรอเลย แป๊บเดียวเต็มครับ ไป83สวยครับคันนี้ เอ้าอุ้ยเจอรถหล่อครับนุ่น อุ้ยสงสัยจะรถขนวัวหรือเปล่า หล่อมากครับไม่เอี่ยมเลยครับ อ้าวมาแล้วครับสมบัติพ่อตา นี่โหดไหมโหดไหม โหดอยู่นะ จัดบังฝุ่นหน้ามาแบบโหด เฮ้ยเฮ้ย เบาได้เบาลูกเป้ เย้ เย้ วินตาลครับคันนี้ JO 8C เดี๋ยวไปทักทายอาจารย์โหหน่อย สวัสดีครับผม ฮะ เดี๋ยวไป ดูรถก่อนมีกี่คันวิ่งกี่คันนี่
11 12คันนี่แหละ
ฮะ
11 12คันนี่แหละ
ถึงเหรอ ดีไหมดีไหมวิ่งอยู่นี่
เที่ยว195 บาท
195อู้
วัน16 เที่ยว้
อู
ดีก็อยู่
ฮะ
ดงรักอีกไหมเหรอ
เออ
เดี๋ยวจะขึ้นไป200
จริงเหรอ ปาด เดี๋ยวดูงานทางโน้นก่อน เดี๋ยวย้ายมานี่แหละ
เดี๋ยวก็จะเอา200มา
อ๋อเนี่ย
จะเอา
งานกี่เที่ยว
30,000เที่ยวเที่ยว
30,000เที่ยว
เที่ยว
อู้
โอ้ทุกที่เลย
วิ่งยาวเลย30,000เที่ยวนะ
ยาวเลย
ใครโทรมา
ครับ
เด็กเหรอ
ฮัลโหล
โอ้เด็กโทรมาครับ
ฮะ
เอา ไป เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทอยู่แต่เดี๋ยวดูรถทางนี้ก่อน รถเยอะหรือเปล่า อู้ เดก้า เดก้าแล้วก็เมก้า อู้ ดูคันนี้ครับ สติ๊กเกอร์โหดมากเลยนะ ตามมาด้วยเมก้าแล้วก็อะไรนะฮีโน่ อะไรนะ อู้หัวสปริงด้วยนี่ โอ้คันนี้ เคยเห็นอยู่ จานุตักไม่ได้หยุดเลยครับ <laughs> โอ้ยเอา200มาดีกว่า200ดีกว่า200ดีกว่านะ โทรไปหาเท่าแกเลย ไม่ไหวไม่ไหวเหนื่อย <laughs> ไม่ได้หยุด อ๋อรถเบาก็มาอีกฝั่งรถหนักออกอีกฝั่งหนึ่ง ปาดรถรอครับนี่ หน้าเลดด้วย มาแล้วครับ เต็มแล้ว ลุยลุย นี่ ใส่ดินมาตรฐานมากครับ เอาไม่กล้าไม่กล้า รถประมาณ10 กว่าคันครับ มา พลัง เฮ้ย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  โอ้โห โอ้นึกว่าจะชนเว้ย อ๋อพลับพลาทอง สวยสวยสวย ตามด้วยพี่ร็อกครับนี่คันนี้เดิมๆเลยครับ ไปได้ครับ โอ้วิ่งง่ายมากครับ ตอนแรกผมจะให้ม้าขาวกับ มะนาวมานี่แหละแต่พวกเขาไม่ยอมมาครับ บอก เดี๋ยวจะวิ่งอยู่ดงรักก่อนเอาแล้วแต่ครับแล้วแต่ ถ้าเกิดอยู่ดงรักเงินไม่ค่อยดีก็ เดี๋ยวมานี่แหละนะ โอ้ แต่ที่ดงรักที่วิ่งนี่เงินเข้าทุกเย็นนะครับ ตอนเย็นนี่เขาโอนให้เลย มาครับ อู้ช่วงยาวมากคันนี้ดู อู้ ดูช่วงล้อครับ อู้ ดูตูดสั้นนิดเดียวเอง ดูครับ ช่วงล้อมานี่ ไม่ใช่จะ3 เมตรหรือไม่ใช่จะ4 เมตรโบ้ช่วงล้อนี่ ยาวมากเลย ไปได้ครับ ไปขนข้าวมาหรือเปล่านะใส่กระสอบ เอามาอีกคันแล้วครับเมกา ข้าวเจ้าโอ้ยเขากินแต่ข้าวเหนียวเว้ย <laughs> รอเล่นรอเล่นผมกินแต่ข้าวเจ้านั่นแหละ โอ้บางฝุ่นงอหมดแล้วครับดู ยางก็หมดสภาพแล้ว โลนหมดแล้วไปได้ครับ เอามาดูจานุต่อครับ SK 140ครับใช้เครื่องยนต์นี่มิตซูบิชิครับ4สูบคอมเร็วครับ93แรงม้าครับผม ทุกกีนี่ 0.6 ลูกบาศก์เมตรครับ ไปแท็ก70น้ำหนักก็13 ตันครึ่งครับ มีอะไรอีก เป็นรถที่ ขายดีนะครับแล้วก็นิยมมากนะครับรุ่นนี้ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ 1.9 ล้านได้นะ 1.8 ล้าน 1.9 ล้านได้นะ ไป โอ้ตัวลุม ข้าวเจ้าอีกแล้ว เอาละครับคลิปนี้ก็ ล่ำลากับเด็กก้าคันนี้ครับ วันละ17-18เที่ยว โอ้ อยู่ได้สบายๆเลย ลองคูณดูครับ195บาทนะครับ คูณไปเลยครับ17เที่ยวครับ น้ำมันก็น่าจะ วันละ1,000ถึง 1,200ครับ ไป โอ้สติ๊กเกอร์อะไรเยอะแยะเลยนะ bye bye ครับผมสวัสดีครับ